สวัสดีค่ะวินนะคะ
ဆိုင် ခဲ့ ဘူးတဲ့သမိုင်းတွေ သာ တနေ့
วันนี้นะคะจะกำลังรอรถเมล์อยู่จะไปสอนหนังสือให้กับ
လာ မှာ မင်းကြောင့် အားလုံးပြော ပါစေ ပေါ်ကွာ
เด็กสลัมนะคะ ปกตินะคะวินจะไปสอนหนังสือให้กับเด็กอาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งนะคะแต่ว่าเนื่องจากโควิดเราก็เลยหยุดไป
ဘဝ ကနေ မြေ ရှိတယ် လေ နေ ကြတတ် ပါစ ေ ဘတော် မှမရှုံး
วันนี้ก็จะไปเริ่มต้นใหม่นะคะ
ဘူးကွာ နေ ရှာ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบนรถเมล์นะคะ เราก็จะนั่งรถเมล์ไปแบบนี้ แล้วก็พอเราลงรถเมล์นะคะ เราจะต้องเดินเท้าอีก เพราะว่า เอ่อมันไกล แล้วก็เราเรียกแท็กซี่ แท็กซี่จะไม่ค่อยไปอะค่ะ เราต้องเดินเอาแบบนี้นะคะ บางครั้งก็ไปคนเดียว แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ไปคนเดียวนะ ไปกับเพื่อนนะคะ แล้วก็พอเราไปสอนเด็กๆเด็กก็จะดีใจมาก แล้วก็มาต้อนรับเราแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ
ရန်သူတထောင်လဲချဖို့မင်းမစွမ်းနိုင်လေကွာလူတယောက်ကိုဆွဲထူပါ
Do not give up when times are hard. Do not give up. Have a happy heart. Do not give up. Pray and obey. When you get scared, let me hear you say.
မပါတသမီးဒီဘက်မှာလာ။